สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุไฟลัคนาธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ Random ในวันนี้ขอนำเสนอหัวข้อรักครั้งนี้จะพัฒนาไปเป็นแฟนได้ไหมเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะขอบคุณนะคะทุกการติดตามทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่สำหรับเพื่อนๆคนใดสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวได้ผ่านช่องทางภายใต้คลิปนี้นะคะแล้วก็ขอฝากโปรแกรมดูดวงดีๆด้วยนะคะชื่อโปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิตจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี 30 วัน หากเพื่อนๆชอบประทับใจสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะเอาละค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ารักครั้งนี้จะพัฒนาไปเป็นแฟนกันได้ไหมนะสำหรับราศีเกิดลัคนาเกิดธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ดูดวงดูลัคนาเป็นหลักดูราศีประกอบนะคะเราจะบอกกันทุกๆคลิปนะเผื่อผู้ติดตามใหม่เข้ามารับชมนะคะลองไปหาลัคนาตัวเองก่อนนะคะหรือถ้าไม่รู้ลัคนาจริงๆนะคะกวางมีโปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิตนะคะเพื่อนๆใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดนะคะเขาก็จะขึ้นลัคนาขึ้นมาเลยว่าเราอยู่ในลัคนาไหนใช้ฟรี30วันนะคะ มาดูกันค่ะรักครั้งนี้จะพัฒนาไปเป็นแฟนได้ไหมตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับเราเป็นพิเศษเรามาดูความรู้สึกเขาก่อนว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับเราเป็นพิเศษธาตุไฟ เขารู้สึกยังไงกับเราเป็นพิเศษแสดงว่าจะต้องแบบพิเศษมากๆอ่ะ ใบแรกก็เป็นไพ่10เหรียญเลย5ดาบ5ดาบ จริงๆเขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะแต่พอคุณเข้ามาในชีวิตเขาหรือความสัมพันธ์เนี้ยคุณน่ะทำให้เขาสูญเสียความมั่นใจ ดูสิ อัศวินเหรียญ จริงจังอะ แล้วก็หวั่นไหว กับธาตุไฟมากๆ Strength เขาไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้มาก่อนไม่เคยมีความรู้สึกอะไรที่มันมั่นคงแบบนี้กับใครมาก่อน คุณเป็น คนแรกๆหรืออาจจะเป็นคนหนึ่งที่เขารู้สึกประหลาดมากที่สุดในความสัมพันธ์ที่เขาเคยเจอมานะคะเขาเป็นคนที่มีกำแพงมีโลกส่วนตัว แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในกรอบ แต่พอเขาเจอคุณน่ะเหมือนเขาจะหลุดจากกรอบในความเป็นตัวเองอยู่เหมือนกันนะแสดงว่าคุณจะต้องแบบมีอิทธิพลอะไรต่อความรู้สึกเขาอะมันทำให้เขารับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนในเรื่องของความหวั่นไหวและเขาก็เหมือนแบบไม่รู้เลยว่าอาการแบบนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรเพราะอะไรนะคะมันไม่มีที่มาไม่มีที่ไป <laughs> แล้วก็ไม่มีเหตุผลด้วยจะเรียกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ถูกชะตามากๆเลยก็ว่าได้นะ The Wheel of Fortune เนี่ยไพ่ The Strength ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ เขารู้สึกว่าเหมือนเขาผูกพันกับคุณมานานอะเหมือน ประมาณว่าเป็นความรักในอดีตชาติ ที่เราก็อาจจะไม่สามารถพิสูจน์ได้นะว่ามันจะอดีตชาติจริงไหม แต่เปรียบเปยให้ฟังว่ามันเป็นความรู้สึกลักษณะนั้นเลย เป็นความรู้สึกที่ผูกพันเร็วมาก ทั้งๆที่ คุณกับเขาอะยังไม่ทันได้เริ่มเรื่องราวความรักอะไรในระยะเวลายาวนานเลยนะคะ แล้วอยู่ๆ ความรู้สึกนั้นน่ะมันก็เกิดขึ้นแบบที่หาเหตุผลไม่ได้ว่าทำไมเขาถึงรู้สึกกับคุณมากขนาดนี้ธาตุไฟ โอเค ทีเนี้ย5ดาบมา เรามาดูไพ่5ดาบหน่อย The Moon กำแพงที่เขาสร้างมา เทสที่เขาสร้างมาจะมาพังเพราะธาตุไฟเลยนะเนี่ย เอาจริงๆถ้ามีใครสักคนที่สามารถพังกำแพงเข้าไปเป็นความรู้สึกของเขาได้นั่นคือคุณเลยนะธาตุไฟ The Moon 10ดาบ เขาหวั่นไหวกับคุณมากเลยอะ แล้วมันทำให้เขาไม่แน่ใจว่ามันใช่ความรักหรือเปล่า เพราะเขาอะอาจจะเป็นคนหนึ่งที่แบบเหมือนไม่ได้รักใครมานานแล้วอะ ไม่รู้สึกแบบนี้กับใครมานานแล้วอะ แล้วอยู่ๆวันหนึ่งมารู้สึกอะไรแบบเนี้ย เขางงกับตัวเองอยู่นะตอนเนี้ยว่ามันใช่หรือไม่อะค่ะ แล้วเขาก็ไม่กล้าฟันธงด้วยว่าความรู้สึกหวั่นไหวแบบเนี้ยมันจะเป็นความรักหรือมันอาจจะเป็นความหลงแค่ชั่วครู่ชั่วคราว แต่ถ้ามันจะเป็นแค่ความหลงจริงๆ เขารู้สึกว่าที่ผ่านมาสตอรี่ความรักที่ผ่านมาเขาจะรู้สึกกับใครก็ได้ไหม แต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นอะไรกับใครเลยนอกจากคุณเนี่ย โอเค โอ้ยมันเป็นความรักใช่ไหมเนี่ยธาตุไฟมาดูซิว่าความรู้สึกเนี้ยมันเป็นความรักใช่ไหมคะ ขอความชัดของไพ่หน่อย จักรวาล บอกหน่อยสิ ว่ามันใช่ความรักจริงๆไหมเนี่ย ใช่ความรักไหมอะไพ่4ดาบ 4ดาบ 9ถ้วย 9ถ้วย High Priestess ความหวั่นไหว ลางสังหรณ์ เฮ้ย 2ถ้วย อ้าย ฉันอยากจะกรี๊ด ความรัก ความรักจริงๆด้วย แต่ระยะแรกเขาอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นเพียงแค่ความหวั่นไหว แต่ไพ่2ถ้วยมันมา มันเป็นไพ่ของความรัก ความรักจริงๆ ใช่ไหม ใช่แน่นอน 9ดาบมา โอเค ไพ่ฟันธงมาแล้วนะ ความงงในความรู้สึกนี้ ไพ่ตอบว่าใช่แล้ว มันคือความรักที่เขาตกหลุมรักคุณเข้าจังๆแล้วล่ะ คือเขาพยายามจะไม่ยอมรับความรู้สึกนี้เด็ดขาด เพราะว่าเล็บเทสที่เขาสร้างมานะคะ มันจะมาเสียฟอร์มเพราะคุณไม่ได้ เหมือนเขาก็เป็นคนที่มีบุคลิกวางตัวที่ดีนะคะ เป็นคนที่อยู่ในทรงดีมาตลอด แต่เขาจะมาแพ้ใจให้กับคุณเนี่ย มันเป็นความรักในแบบที่เขาเองอาจจะรู้ตัวนะ แต่เขาเลือกที่จะไม่ยอมรับว่ามันจะใช่จริงๆอะค่ะ เขาเครียดมากเลยนะ เหมือนกับไม่เคยรู้สึกจริงจังแบบนี้กับใครมาก่อนอะ เขาพยายามจะ move on จากคุณด้วยไหมธาตุไฟ พยายามที่จะหายไปบ้างหรืออะไรไปบ้างอะนะคะ เพราะเขาเองก็อยากจะทดสอบความรู้สึกของตัวเองเหมือนกันว่า โอเค ถ้าเขาห่างจากคุณมาแล้วเนี่ย อาการความรู้สึกของเขามันจะเป็นยังไง สุดท้ายแล้วเขาคิดถึงคุณมากขึ้น โคตรคิดถึงคุณเลย ประมาณว่าเขาหายเงียบไปเอง และเขาก็เจ็บของเขาเองอะ ทำตัวเองอะค่ะ เขาทำตัวเอง แล้วคุณเองก็ไม่ตามเขาด้วยหรือเปล่าธาตุไฟ <chuckles> คุณก็ปล่อยเบอร์ลอยๆไป คืออยากหายก็หายไปสิ อะไรเงี้ย ก็เรื่องของเขาเลยอะไรเงี้ย เราก็เลือกที่จะไม่สนใจ ไม่เลือกวิ่งไล่ตามด้วยอะ ฉะนั้นน่ะ ความเงียบของเขาที่หายจากคุณมา จะบอกว่าตอนเนี้ยเขาเป็นฝ่ายเจ็บปวดมากๆ จริงๆอะ เขาอยากจะทดสอบใจคุณนะ ว่าคุณจะตามเขาไหม กลับกลายเป็นว่าตอนเนี้ยเขาทดสอบใจตัวเองซะงั้น เหมือนออกโจทย์ข้อสอบให้ตัวเองอะ แต่มีอาการมึนเบลอแล้วทำข้อสอบที่ตัวเองออกไม่ได้อะ อะไรแบบเนี้ย ธาตุไฟขอดู9ดาบสิเขาเป็นยังไงนะตอนเนี้ย อาการน่าจะไม่ไหวแล้วนะ 9ดาบมาบอกอะไรคะธาตุไฟ 9ดาบนี้ มีไพ่ราชาเหรียญ คือตอนนี้เขาไม่สามารถค้นหาความมั่นคงของตัวเองเจอนะว่า ความมั่นคงที่เขาสร้างมาเนี่ย มันไปไหนหมดอะความมั่นคงภายใต้จิตใจของเขาอะ9ดาบราชินีเหรียญแล้วก็ไพ่โอ้โหอะไรมันจะโบ๊ะบ๊ะขนาดนั้นน่ะ ราชาเหรียญเป็นไพ่คู่ soulmate เลย เห็นปะ เหมือนคนที่เป็นคู่กันน่ะ พอเจอกันแล้วมันจะมีความรู้สึกพิเศษต่อกัน ในแบบที่เขาพยายามปฏิเสธยังไงมันก็หนีไม่พ้นนะความรู้สึกเนี้ย โอ๊ย คุณเจอเนื้อคู่ของคุณแล้วธาตุไฟ แล้วเขาก็มีความรู้สึกลังเลสงสัยนะว่าคุณน่ะจะใช่คู่ของเขาจริงๆหรือเปล่า แต่มันอาจจะเป็นความเชื่อที่งมงายไปอะว่าเราเป็นเนื้อคู่กันอะไรเงี้ย เขาอาจจะมองเฮ้ยมันงมงายไปไหม แต่ว่ามันก็เกิดเหตุไม่คาดฝันไง มันก็วัดได้จากความรู้สึกเขาตอนนี้นี่แหละดูดิ แสดงว่าเขาถูกชะตากับคุณมากอะ มากแบบ เหมือนไม่ต้องอยู่ในบททดสอบอะไรกันเยอะอะ แต่เขาก็สามารถรู้สึกกับคุณมากมายขนาดนี้ค่ะ หรือเผลอๆเขาทดสอบคุณเนี่ย เขาก็ดันกลายเป็นฝ่ายโดนทดสอบซะเองเงี้ย คือตัวเขาเองกำลังทดสอบตัวเองอยู่แบบนี้ค่ะ เรามาดูสิธาตุไฟ เขาคิดจริงจังและอยากพัฒนาไปเป็นแฟนกับเราหรือยังตอนนี้มาดู ว่าเขาคิดจริงจังแล้วก็อยากพัฒนาเป็นแฟนกับเราแล้วหรือยังตอนนี้6เหรียญ เขาอยากจะพัฒนาเป็นแฟนกับคุณไหมล่ะ1ดาบ 1ดาบ8ถ้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่เด็กดาบ ความรู้สึกเขาอะมันอยากนะ มันอยากนะ แต่ว่าเขาพยายามหักห้ามใจ คือเหมือนเขามีเหตุผล ในส่วนที่เขารู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมตอนนี้ เขารู้สึกว่าเขาต้องดูให้แน่ใจก่อนว่ามันใช่จริงๆอย่างเงี้ย เหมือนเขากำลังทดสอบตัวเองอยู่แหละธาตุไฟว่ามันจะเป็นความรักจริงๆใช่ไหม คือพยายามหนีความรู้สึกก็แล้วอะไรก็แล้ว แต่ก็ยังคิดถึงธาตุไฟอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วคุณเลือกที่จะไม่ตามเขาด้วยสิ ประเด็นคือมันมีช่องว่างในความสัมพันธ์อะ ช่องว่างในความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าเขารู้สึกว่ามันเหมือนจะมากมายอะไร เขาก็จะหนีความรู้สึกหรือเขาพยายามจะหายไปจากคุณนะคะ แต่เขาก็จะเป็นฝ่ายพยายามกลับมาเองด้วยนะ โอ๊ยทำไมเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้ว่ามาดูไพ่8ถ้วยอะ เป็นความสัมพันธ์ที่เวิ่นเว้อมาก8ถ้วยมาบอกอะไร5ถ้วยอ้าว หายไปเองแล้วก็เสียใจเองด้วยนะ เหมือนพยายามจะ move on ด้วยแต่ก็ไปไม่พ้นอะ move on เป็นสามช่ารำวงอะค่ะ เนี่ยสุดท้ายก็ยังนึกถึงอดีตยังนึกถึงคุณ ต่อให้พยายามตัดใจยังไงเนี่ยเหมือนคุณก็แวบเข้ามาในหัวเขาในความรู้สึกของเขาที่เขาจะต้องหันกลับมามองธรรมดาเขาเป็นคนที่ถ้าเดินหน้าแล้วเขาจะไม่วนไปวนมาในชีวิตของใครนะ แต่กับคุณเนี่ยเขาเป็นแล้วก็เป็นหนักมากด้วย5ถ้วย5ถ้วยมีไพ่เดท คนเราก็แปลกเนาะเวลารู้สึกชอบเวลารู้สึกรักทำไมไม่ยอมรับตรงๆอะว่ารู้สึกชอบรู้สึกรักทำไมจะต้องหนีความรู้สึกตัวเองขนาดนั้นทำไมจะต้องปล่อยให้ตัวเองทรมานขนาดนั้นแทนที่จะใช้เวลาทั้งหมดที่เรามีเนี่ยเพื่ออยู่กับคนที่เรารักหรือใครสักคนที่เราควรพูดก็พูดออกไปสิ เนี่ยแทนที่เขาจะพูดตามความรู้สึกภายในใจเขาแต่เขาดันพยายามหนีความรู้สึกของตัวเอง เสียดายเนาะเสียดายครั้งหนึ่งในชีวิตที่เกิดมาอะไรอย่างเงี้ยแทนที่จะได้มีความสุขกับคนที่เรารู้สึกด้วยคือการซื่อสัตย์ต่อใจตัวเองทำไมมันถึงกลายเป็นเรื่องยากขนาดนั้นก็ไม่รู้ แปลกดีแปลกดีนะคะ6ดาบ พยายามตัดใจแหละพยายามตัดใจดูจากไพ่เนี่ยพยายาม move on พยายามตัดใจแต่เป็นความพยายามที่โคตรเจ็บเลย เหมือน รักนั่นแหละรู้สึกรักอยากไปต่อ เหตุผลอะไรก็ไม่รู้นะเชื่อเหตุผลใช้เหตุผลเยอะ จำเป็นจะต้อง move on ทั้งที่คุณอาจจะยังไม่ได้ทำอะไรให้เขาเจ็บปวดเลยแล้วเขาจะ move on จากเราทำไม <chuckles> ทำไมต้องหลบหน้ากันขนาดนั้นนะคะทำไมถึงแบบ ทำไมถึงแบบไม่อยากเจอกันขนาดนั้นเลยอะทั้งที่ใจก็อยาก เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้อะทำไมอะมาดูเหตุผลสิว่าทำไมเขาถึงพยายามแบบต้องหลบคุณขนาดนั้นน่ะทำไมถึงจะต้องแบบหายไปขนาดนั้นเพราะอะไร3ดาบโอ้โฮ เพราะเขากลัวเสียทรงแน่เลยธาตุไฟเอาจริงๆเวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณน่ะเขารู้สึกใจสั่นน่ะเขารู้สึกทำอะไรไม่ถูกเขารู้สึกเลิ่กลั่ก เขารู้สึกเขาเก็บทรงไม่อยู่ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำเงี้ยมันจะต้องแบบมีอะไรหลุดมาบ้างอะฉะนั้นน่ะเขาอาจจะรู้สึกว่าการวางตัวของเขามันอาจจะยังไม่ได้แข็งแรงพอ นะคะเพราะว่าเขามองว่าตัวเขาอะยังแสดงอาการออกมาแบบหลุดกับคุณได้ง่ายซึ่งเขากลัวว่าคุณน่ะจะจับสังเกตหรือจับพิรุธอะไรได้อะ อือหืออือหือ อาจจะเป็นแก้มแดงๆของเขาอย่างเงี้ยเวลาที่คุณทักทาย <chuckles> อะไรอย่างเงี้ยเวลาที่คุณนัดเดทหรืออะไรสักอย่างนึงเนี่ย คือธาตุไฟคุณจะเห็นอาการอะไรบางอย่างของเขาที่เขาขาดความมั่นใจในตัวเองมากเขาไม่ได้มีความมั่นใจในตัวเองเวลาเขาเจอคุณน่ะมันเลยทำให้เขาอะอยากหลบคุณมันเหมือนเขายังไม่พร้อมเหมือนเขาต้องไปฝึกหน้ากระจกอีกสักหน่อยนึงเพื่อที่เขาจะวางตัวได้ดีกว่านี้หรือเปล่า เวลาเจอคนที่ชอบอะมือไม้สั่นอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความสั่นเข้ามา เคยเห็นเปล่ามันอาจจะมีความสั่นหน่อยๆอะซึ่งเอาจริงๆถ้าธาตุไฟสังเกตคุณสังเกตได้เลยอะ เพราะอะไรคะทำไมเขาถึงหลบหลีกขนาดนั้น นี่โอ้โฮ คุณเขย่าใจเขาแรงมาก เขย่าขย่มแรงมากเลย Tower มาเนี่ย เนี่ย6ไม้เท้ามันทำให้เขาอะไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเขาอาจจะยังไม่พร้อมเขาไม่ได้มีความมั่นใจจริงๆเหมือนเขาอะรู้สึกว่าเขาต้องพร้อมทุกอย่างก่อนที่จะเจอคุณไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยแบบจะออกไปเจอคุณเนี่ยเขาก็ต้องพิสูจน์ตัวเขาก่อนกลิ่นปากดีหรือยังนะคะแต่งตัวดีหรือยังวันนี้อาบน้ำหรือยังกลิ่น <chuckles> เล็บที่เขาสร้างมาเนี่ยดีหรือยังเพื่ออยากให้คุณประทับใจเนี่ยเห็นเปล่าเขาต้องการความ perfect เท่านั้นก่อนที่เขาจะเจอคุณถ้าสมมุติว่าวันใดก็ตามที่เขาสตุ้งสตังค์ยังไม่พร้อมหรือเนื้อตัวเขายังไม่พร้อมเขาอาจจะไปตากแดดมานะคะคือผิวยังดูหมองๆอะไรอยู่เขารู้สึกว่าเขาต้องทำตัวเองให้มีความมั่นใจก่อนออกมาเจอคุณน่ะเข้าใจไหม ประมาณนั้นแหละและเนี่ยเป็นสาเหตุที่เขาต้องการหลบหน้าคุณ ยังไม่พร้อมเจอเพราะเขารู้สึกว่า ก็ยังไม่ perfect มากพออะ แสดงว่าเขาจะต้องแบบให้เกียรติคุณมากคือการจะเจอกันเนี่ย มันจะต้องวิชาการขนาดนั้นเลยเหรอเขามองว่า มันดูวิชาการดูเป็นทางการมากเกินไปหรือเปล่านะคะถ้าจะเจอเราก็คือชิลๆมาสบายได้เลยคือสรุปว่าเราจะนัดเดตกันหรือเราจะไปติดต่องานราชการก็ไม่รู้นะ เขาต้องการความเป๊ะประมาณนั้น เรามาดูต่อนะจ๊ะเขาจริงจังเนาะอยากเป็นแฟนกับเรานั่นแหละจ้ะธาตุไฟ มีอุปสรรคอะไรที่ขวางทางความสัมพันธ์นี้อยู่ไหม มาดูอุปสรรคนะคะว่ามีอุปสรรคอะไรที่ขวางทางความสัมพันธ์นี้อยู่ไหมเอ่ยธาตุไฟ2ไม้เท้า ราชินีไม้เท้า2เหรียญเรื่องความมั่นใจ ความมั่นใจในตัวเขา คือความมั่นใจในตัวธาตุไฟเนี่ยมันกลบความมั่นใจในตัวเขาไปหมดเลย อีกใบหนึ่งซิเนี่ย7ไม้เท้าคือความไม่กล้าของเขาและเขาก็ไม่ได้มั่นใจในตัวเอง จริงๆอะกวางมองว่าจากไพ่เนาะ10เหรียญมันมาจริงๆเขาเป็นคนที่สมบูรณ์แบบทุกอย่างแล้วนะโปรไฟล์เขาไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานรูปลักษณ์หน้าตาคืออะไรทุกอย่างมันคือไพ่10เหรียญเข้าใจไหมมันคือเป็นภาพลักษณ์อะไรที่ดูดีมากอะแต่พอเขาเจอคุณน่ะมันเหมือนเขาอยากเพิ่ม damage เข้าไปอีกอะกลับกลายเป็นว่าตอนนี้เขาไม่ได้มั่นใจในตัวเองอะค่ะ โอ้แสดงว่าธาตุไฟเขาเห็นว่าคุณสูงส่งมากเลยนะเนี่ยเอาจริงๆเขาถึงไม่กล้าขนาดนั้นน่ะธรรมดาถ้าเขาไปเจอคนอื่นเนี่ยเขามั่นใจใน taste นี้ของเขาแล้วว่าเขาเจอคนอื่นๆความสัมพันธ์อื่นนะไม่ใช่คุณนะที่ผ่านมาใครๆก็จะต้องประทับใจในตัวเขาแต่กับคุณน่ะเขารู้สึกว่าเท่านี้มันยังไม่พอเข้าใจไหม เหมือนเขาดูรายละเอียดอะไรเยอะมากเลยเกี่ยวกับตัวเขาว่าเหมาะสมกับคุณแล้วหรือยังนะคะแม้กระทั่งเรื่องการแต่งกายเรื่องซอกเล็บของเขาเนี่ยโอเคเขาสะอาดหรือยังเขามองไปถึงระดับ DNA ขนาดนั้นเลยนะ อะ โอ๊ยธาตุไฟ แสดงว่าคนคนนี้เห็นคุณค่าในตัวคุณมาก เอาจริงมันอาจจะดูเวอร์เกินไปนะ แต่ตามไพ่ก็เป็นแบบนั้นเลยเนี่ย อุปสรรคก็คือความไม่มั่นใจในตัวเขาเนี่ย ทั้งๆที่คุณก็เห็นว่าเขาก็มีดีในตัวเองนะ มีอะไรที่เขาจะต้องปรับปรุงอีก ก็คงไม่ต้องแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาก็ดูดีในสายตาเราอยู่แล้วอะค่ะ โอเคธาตุไฟ เขาเอาเราไปเปรียบกับคนอื่นไหมอะเรามาดู <chuckles> โอเค ถ้าเขาเห็นว่าธาตุไฟสูงส่งขนาดนี้นะ คือเขาจะเอาคนอื่นมาเปรียบกับคุณเนี่ย กวางมองว่าเป็นเรื่องยากแหละมาดูซิว่า เรามาให้ไพ่ยืนยันกันก็แล้วกันเนาะ มาดูซิว่าเขาเอาคุณน่ะ ไปเปรียบกับใครไหม ไปเปรียบกับคนอื่นๆไหมธาตุไฟ เขาเอาคุณไปเปรียบกับคนอื่นๆไหม 3ไม้เท้านะ 4ถ้วย น่าจะเปรียบไม่ได้อะ เอาจริงเนี่ย 1ถ้วย คือคุณคือเทสที่ดีที่สุดสำหรับเขาแหละ เป็นไพ่1ถ้วยเนี่ย เป็นถ้วยที่ดีที่สุดที่เขาตามหาจนเจอ มีถ้วยหลายๆใบนะ ถ้วย พวกถ้วยประมาณเนี้ย เนี่ย พวกถ้วยหลายหลายใบเนี่ย เปรียบเสมือนเรื่องราวความรักที่ผ่านมา หลายๆความสัมพันธ์ที่เข้ามา เขาไม่ได้เคยมีความรู้สึกหวั่นไหวกับใครได้เท่าคุณเนี่ย 1ถ้วยนะคะ น้ำที่มันล้นออกแก้วเนี่ย คุณคือถ้วยพิเศษที่เขาไม่กล้าเอาคุณไปเปรียบใครหรอก เพราะว่าเนี่ยมันคือที่สุดของเขาแล้ว นั่นก็คือธาตุไฟ คือธาตุไฟคุณคือปลายทางในชีวิตความรักของเขาแล้วอะที่เขาต้องการในตอนนี้ค่ะ ไพ่ Magician เห็นปะ เขาเป็นคนเลือกเยอะนะคะ มาตรฐานสูง และเขามองว่าคุณเป็นในแบบที่เกินมาตรฐานที่เขาคิดไว้อีก เอาจริงๆ คือมันดู perfect มาก เขามองว่าคุณสูงส่ง perfect มากประมาณนั้นเลย เกินมาตรฐานขึ้นไปอีก จนเขารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองอะว่าเขาดีพอสำหรับคุณแล้วหรือยังด้วยซ้ำไป อ่ะ อีกใบหนึ่งค่ะ แล้วก็มีไพ่เด็กไม้เท้าเข้ามานะคะ แต่เขาก็อยากไขว่คว้าคุณนะธาตุไฟ เอาจริงๆเขาก็อยากไขว่คว้าคุณนะ เขารู้สึกว่าถ้าเขาเนี่ยสามารถที่จะจีบคุณได้หรือจีบคุณติดเนี่ย มันจะเป็นความโชคดีของเขาเลย แต่การที่เขาหลบไปตอนนี้หลบหน้าไปตอนนี้แสดงว่าเขาจะต้องรู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วเขารู้สึกว่าเขาต้องสร้างเทสตัวเองให้ดีกว่านี้ นะคะ คนเราอ่ะเวลาเราชอบใครมากๆอ่ะเราจะไม่มีความมั่นใจในตัวเอง จริงๆนะ ความมั่นใจในตัวเรามันจะหายไปจริงๆนะ เคยเป็นกันปะ เคยแอบชอบใครปะ แล้วเรารู้สึกว่าวันนี้เราจะต้องไปเดท หรือวันนี้เราต้องไปเจอเขาอะ เอาเถอะ อาบน้ำ2รอบ3รอบอะ อาบไม่หยุด เอาจริงๆ หน้านี่แต่งไม่หยุด เคยเป็นไหม กวางมองว่าต้องมีเพื่อนๆคนไหนเคยเป็น ซึ่งกวางเองก็เคยเป็น อ้าวก็ยอมรับเนาะ หน้าก็แต่งไม่หยุดดียัง คือแต่งไปแต่งมาออกมาเป็นลิงก็มี คือตอนแรกมันก็ดีแล้ว อย่างเงี้ย แล้วพอเราหมดความมั่นใจไปอย่างเงี้ย มันจะออกจากบ้านอยู่แล้ว ไปเติมหน้าอีกอย่างเงี้ย กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ฉะนั้นไพ่บอกว่าให้เชื่อมั่นในตอนแรกที่เรารู้สึกว่ามันดูดีที่สุดอะ แต่ตัวเขาอะเหมือนกับไม่เชื่อมั่นในเทสแรกของตัวเองอะ อันเนี้ยให้เห็นภาพเลย เข้าใจใช่ไหม ต่อนะคะ มาดูซิว่า เรากับเขาเนี่ยความสัมพันธ์จะค่อยๆพัฒนาไหม เขาจะค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กับเราไหมหรือยังไง หรือจะเป็นสามช่ารำวงอยู่แบบนี้ มีไพ่ Judgment The Sun โอ้โห พัฒนาแน่ มีโอกาสพัฒนาไปในจุดสูงสุดอะ The World สมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบ ความสมบูรณ์แบบเข้ามา Hangman มีโอกาสพัฒนาใช่ไหม 8 เหรียญ มีโอกาสพัฒนาแน่นอน แต่มันช้าหน่อย เขาติดอยู่กับความกลัว ความไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ย ติดอยู่กับความกลัวนะคะ ถ้าเขานะคะ พยายามตั้งแต่ตอนนี้คือตัดความกลัวทิ้งไป คือถ้าเขามีความมั่นใจในตัวเองว่าเทสของเขาเนี่ยมันดีพอแล้วสำหรับคุณนะคะ เขาไม่ต้องคิดไปเองว่าเขาจะต้องสร้างอะไรเพิ่มเติมต่อ แต่สิ่งนี้ถามว่ามันดีไหม มันก็ดี แต่ว่า มันก็จะกลายเป็นการเสียเวลาไป เข้าใจปะ ฉะนั้นเวลาที่คุณจะรักใครอะ ธาตุไฟคุณรักในแบบที่ตัวเขาเป็น เขาไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อเราขนาดนั้นก็ได้ แต่ไอ้เรื่องพัฒนาตัวเองอะ โอเคเราเห็นด้วย แต่จะเปลี่ยนเพื่อเรา เพื่อให้เราชอบเนี่ย คุณจะไม่เอาสไตล์นี้ เพราะคุณมองว่า คนที่จะมารักเรา เขาก็ต้องเป็นในแบบที่ตัวเขาเป็นเหมือนกัน อะฮะ ฉะนั้นคุณทั้งคู่อะมีโอกาสพัฒนาไปถึงจุดสูงสุดในความสัมพันธ์นะ ไพ่ Judgment ไพ่ The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดใน Major Arcana ทั้งหมด 78 ใบ เป็นไพ่ที่ดีที่สุดเลยนะ คุณกับเขามีโอกาสที่จะได้สร้างครอบครัว และเป็นจุดสูงสุดในความสัมพันธ์ และเป็นรักแท้ด้วย เนี่ย The World คือจักรวาล คือโลก เขาคนนี้คือคนของจักรวาลที่ส่งมาให้คุณ เป็นเนื้อคู่ เป็นคู่แท้ แต่สิ่งที่มันเป็นอุปสรรคขัดขวางก็คือความไม่มั่นใจในตัวเขาค่ะ ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสพัฒนาแต่ช้าหน่อยนะ คุณก็ยังจะเจอสถานการณ์ที่งึกงึกงักงักของเขาอยู่นะคะ มาดูซิ ถ้าสมมติธาตุไฟคุณลองเปิดลุก ไฟลุกโชนขึ้นมาก่อน ถ้าคุณอะลุกหรือเปิดใจมากขึ้น คุณกับเขาจะมีโอกาสได้เป็นแฟนกันไหม ถ้าคุณแบบเปิดทางเลยอะ แบบเปิดอ้าซ่าเลยนะ แบบเปิดประตูแบบอ้าๆเลยอะว่าเออ เข้ามาเลยจ้า <chuckles> อะไรประมาณนี้ ฉันยอมรับเธอแล้ว ถ้าคุณเปิดทางขนาดนั้นนะมาดูซิว่าเขาจะกล้าไหม เขาจะลุกใส่คุณไหม แต่คุณต้องลุกก่อนไงคือประเด็น จะได้เป็นแฟนกันไหมมาดู มีโอกาสได้เป็นแฟนไหม8 ดาบนะ8 ดาบ มาดูซิ 9 ไม้เท้า เอ้า จะกล้าไหมเนี่ย คือ The Star นะฉันเปิด จริงๆธาตุไฟเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่ได้เปิดทางให้ใครง่ายๆนะเนี่ย คุณไม่เปิดทางอ้าซ่าให้ใครง่ายๆ เด็ดขาดเลย ถ้าคุณจะเปิดนะ คุณเปิดทีละเล็กทีละน้อยอะ ให้มันดูแบบกุ้มกลิ่มนะ ดูมีศิลปะในการเปิดเผยหน่อย แต่ถ้าคุณจำเป็นจะต้องเปิดหรือลุกกับเขานะ The Star นะเนี่ย เห็นปะ เห็นไพ่ของความเปิดปะ ของความว้าวปะ คือล่อนจ้อนเลยนะ การเปิดตรงนี้ไม่ใช่เปิดผ้าเปิดผ่อนนะคะ <chuckles> หมายถึงเปิดโอกาส เปิดโอกาสให้เขารู้ไปเลยว่า ฉันเปิดทางให้เธอคนเดียว แต่ฉันปิดทางเลือกอื่นๆ คุณกับเขาจะได้เป็นแฟนกันไหม 7ดาบ จะได้เป็นแฟนไหมเนี่ย จะได้เป็นแฟนกันไหม Emperor มาดู7ดาบหน่อยสิ ปวดหัวนะเนี่ย ราชาไม้เท้า เขาก็ลุกใส่คุณเหมือนกันนะ จะว่าไป แต่เขาอาจจะยังแบบเป็นนายแอบ เป็นอีแอบอยู่อะไรประมาณนี้ ยังแบบ ยังงึกงึกงักงักอยู่อย่างเงี้ย แต่ถ้าถามว่าถ้าคุณเปิดให้เขาอะ เขาจะเข้าหาคุณไหม กวางมองว่าเขาเข้าหานะ เขาจะค่อยๆกล้าขึ้นมามากกว่า แต่เขาอาจจะแบบไม่ได้พรวดพราดกล้าเข้ามาเลย แต่เขาจะค่อยๆซึมซับเข้ามาหาคุณนะคะ เขาก็เป็นคนไม่ประมาทนะ 2ดาบ เขาอาจจะตกใจหรือเปล่าว่า อ้าว อยู่ๆทำไมคุณเปิดทางมาในแบบที่ เขาอาจจะมองว่าคุณเคยวางตัวมากกว่านี้ แล้วอยู่ๆคุณอาจจะแบบไม่ได้วางตัวเลยอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งไปเลย เขาอาจจะงงหรือสับสนหรือรู้สึกตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ก็ได้นะ แต่สุดท้ายกวางมองว่ามีโอกาสได้เป็นแฟนกันนะเนี่ย แต่มันจะเป็น ความสัมพันธ์ที่เป็นแฟนกันแบบ สถานการณ์มันแปลกๆอะค่ะ 5ไม้เท้า มาดูซิ มีโอกาสได้เป็นแฟนไหม มีโอกาสได้เป็นแฟนแต่กวางมองว่าท่าเยอะลีลาเยอะ <chuckles> สถานการณ์ลีลาเยอะ จริงๆเขาว่าลีลาเยอะ หรือถ้าเราเปิดทางไปเขาก็ยังจะมีลีลาของเขาอยู่ อย่างนี้แหละนะคะ โอเค บทสรุปเลยก็แล้วกัน <chuckles> มาดูบทสรุปนะคะว่า สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงในอีก3เดือนข้างหน้าธาตุไฟ อีก3เดือนข้างหน้าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไง อีก3เดือนนะ 4เหรียญ 10ไม้เท้า โอ้ อีก3เดือนเหรอ Lover Lover มานะจ๊ะ Lover มานะจ๊ะ เดี๋ยวจะมีการลุกกันเกิดขึ้นหรือเปล่า เด็กถ้วย ให้มันได้อย่างนี้สิ แล้วก็มีไพ่ราชาดาบ ขออีกใบหนึ่ง แล้วก็มีไพ่7ถ้วยเข้ามา อีก3เดือนข้างหน้าความสัมพันธ์จะเป็นยังไง กวางมองว่าเหมือนจะดีขึ้นนะ เหมือนมีอะไรดีๆขึ้น อะไรที่คุณอยากจะให้เป็น หรืออะไรที่ปรารถนาไว้อะ มันจะ สมหวังทีละข้อ เนี่ย ความฝันที่คุณปรารถนากันไว้ว่าอยากให้ความสัมพันธ์เป็นแบบไหน เนี่ย มันจะเป็นจริงได้ทีละข้อเนี่ย ความรักนะคะ เหมือนถ้าเราอยากใกล้ชิดกันกว่านี้ หรือเราอยากออกเดทกันกว่านี้ มันก็จะมีความโรแมนติกเข้ามา หรือถ้าใครหวังแซบปรารถนาแซบก็จะได้ความแซบ ในความสัมพันธ์นี้ด้วย กวางมองว่าจะดีขึ้น จะดูมีความจริงจังมากขึ้น แต่มันอาจจะยังไม่ได้ตรงโจทย์ตรงใจในทุกข้อนะ แต่ก็ถือว่ามันจะผ่านทีละข้อ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อใน EP ถัดไปเนาะ ธาตุไฟเนาะ เดี๋ยว EP นี้ยังไม่จบนะ เดี๋ยวมี EP ภาคต่อนะคะ อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง โอเค เรามาดูราศีที่เกี่ยวข้องกันนะคะ กวางเห็นเป็นชาวมิถุนนะคะ เห็นเป็นชาวกุม เห็นเป็นชาวเมษ เดี๋ยวดูก่อนนะจ๊ะว่า มีราศีอะไรอีกนะ ไพ่เยอะมาก มีราศีอะไรอีกจ๊ะ มีชาวพิจิกนะคะ มีชาวมีน มีชาวสิงห์ โอเค นอกนั้นจะเป็นราศีธาตุอะไรก็ได้นะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย